ยุคลไม่มีมารยาทยุคลไปช่วยเองเลยนะครับผมอ่านข่าวคนไทยที่อิสราเอลด้วยหัวใจนะครับ ผมยอมรับนะครับว่าผมมีอารมณ์ร่วมเพราะเป็นพรรคพวกพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใกล้ตัวผมเยอะมาก ถ้าผมไม่ได้มาอ่านข่าวดีไม่ดีชีวิตผมอาจจะต้องไปทำงานอิสราเอลเพราะพวกเราเป็นคนสู้ชีวิตครับนะเป็นคนสู้ชีวิต ผมอ่านข่าวไป โดยเฉพาะเมื่อวานนี้โดยเฉพาะเมื่อวานนี้คนไทยตายไปอีกสองศพ สองศพไม่เหมือนกับศพทั่วไปนะศพทั่วไปเนี่ยตามข่าวก็คือโดนบุกเข้าไปยิงตามแคมป์ไม่ว่าท่านจะซ่อนตัวอยู่ในไร่อยู่ในบังเกอร์หรือว่าในบ้านโดนลากมายิงเสียชีวิตอย่างอเนจอนาถเป็นการ บุกของกองกำลังภาคพื้น อันนั้นก็คือช่วงวันที่เจ็ดที่แปด แต่ศพล่าสุดมาเสียชีวิตวันที่สิบหมายความว่าสถานการณ์มันคลี่คลายแล้วก็มีคนคนคนดูบอกว่า มันต้องทำตามสัญญา มันต้องทำตามสัญญา พี่ผู้ชายอ่านข่าวไม่มีมารยาทเลย บางคนก็บอกว่าไอ้ยุคนไปช่วยเองสิ ห่วงอะไรกันนักกันหนาอย่างนั้นอย่างนี้ พวกมึงนี่สุดยอดเลยนะกูนี่พูดขึ้นมึงนะปกติไม่พูดมึงอะนะนะพวกมึงนี่สุดยอดเลยนะเออนะ ผมโกรธนะฮะ ผมโกรธนะฮะคือถ้าอยู่กันต่อหน้าเนี่ยอยู่กันพรรคพวกเนี่ยอาจจะนะ คือไม่ เอาคุณไม่ได้รู้สึกรู้สากับเหล่านี้ผมให้ดูนี่คุณผู้ชมครับผม ผมเป็นของผมอย่างเงี้ยผมเป็นนักข่าวของผมแบบเนี้ยผมเป็นผู้ประกาศข่าวแบบเนี้ยผมอยู่เคียงข้างชาวบ้านผมลำเอียงอยู่แล้วนะ มึงไม่ลำเอียงมึงก็ไม่ต้องมาอยู่นะนะเอาชัดๆนะมึงไปอยู่ข้างอะไรอะนักการเมือง มึงไปมึงไปอยู่ข้างอะไรของมึงอะนะนะ นะโอ้โหแม่งอยากเจอหมายเลยนะ คือคุณผู้ชมดูนะฮะ อันนี้คือระเบิดลง นะ ที่จังหวัดอุดรธานีนะฮะ คนงานเนี่ยเขาอยู่ที่อุดร นะครับ อันนี้ผมอ่านข่าวเมื่อวานน่าจะเป็นคุณแม่ไปดูได้นะครับที่เนชั่นช่องยี่สิบสองสื่อเคียงข้างคุณผู้ชมอยู่แล้วนะยุคลชนข่าวตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับใครไม่อ่านข่าวแบบนี้ผมมาอ่านคนหนึ่งนะครับ ข้างๆนี่เป็นศพ น่าจะเป็นลูกชายนะครับ น่าจะเป็นลูกชาย เออ เขาตายวันที่สิบ หมายความว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เจ็ดไอ้ที่กราดยิงกันเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็สื่อสารกลับมาที่เมืองไทยหมายถึงเพื่อนเขานะครับที่ทำงานด้วยกันเนี่ยโดนบังคับให้ไปทำงานนะครับ แล้วคนนี้ก็บอกว่ามันต้องทำตามสัญญาเขา มันต้องทำตามสัญญาเขาไอ้ยุคนแม่งไม่มีมารยาทเลยยุคนไปช่วยเองสิ สัญญาเลยครับ มันสงครามไม่ใช่เหรอครับ สงครามก็ต้องพักก่อนสิครับ ถ้าคุณผู้ชมเป็นนายจ้างผมเป็นนายจ้างกำลังยิงกันอยู่ผมบอกเฮ้ยไม่สนใจลูกน้องไปทำงานสิ เกี่ยวอะไรอะแล้วพอไปทำงานปุ๊บอะไรลงฮะ ระเบิดลง ระเบิดลง แล้วมันเป็นไร่คล้ายๆกับทับบวบเมื่อวานนี้มันชื่ออะไรไม่รู้ทับศัพท์ผมอ่านข่าวในสคริปต์แต่มันคล้ายๆกับบวบคล้ายๆกับแตงนะครับ แล้วเขาก็ทำกันสามสิบคนคือนายจ้างไปถึงขนาดบอกว่าให้บังคับอย่างนั้นเหมือนหมูหมานะแต่ตั้งเงื่อนไขถ้าไม่ทำก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ ถ้าไม่ได้ทำก็ไม่มีกิน มันก็เหมือนบังคับมันแหละครับมันจะต่างอะไรกันและสุดท้าย นั่งทำงานเหมือนกับเกษตรกรบ้านเราเลยคุณผู้ชมครับทำทำสวนอยู่คนไทยอาจจะเก่งคนไทยไม่ได้มีแต่ความขยันคนไทยมีทักษะเรื่องการเกษตรมันอยู่ในสายเลือดนึกออกไหมครับคนอิสราเอลเขาเลยชอบ แล้ว ระเบิดก็ลงต่อหน้าต่อตาเพื่อนเขาก็ตายไปสองคนบาดเจ็บไปอีกตั้งเยอะต่อหน้าต่อตา คุณผู้ชมท่านหนึ่งก็บอกว่านายจ้างก็เหลือเกินนั่นมันสงครามนะคุณก็ไม่เข้าใจหรือไงลูกชายของฉันก็อยู่ที่นั่นฉันรู้ดี มันสงคราม ยังต้องไปทำงาน สงครามยังต้องไปทำงาน ในพื้นที่สู้รบ แล้วระเบิดก็ลงหัวเลย ตาย ตาย ผมเป็นผู้ประกาศข่าวผมก็ต้องเรียกร้องถ้าคุณผู้ชมเห็นด้วยกับผมช่วยเรียกร้องออกไปช่วยสื่อสารออกไปปกป้องเพื่อนของเราพี่น้องของเราศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อยู่ที่ไหนวะคนไทย นะ พอผมอ่านข่าวแบบนี้ก็มาบอกอุ้ยคนไปช่วยเองสิไม่มีมารยาทเขาทำตามสัญญานี่สงครามคุณผู้ชม มันคือสงคราม นะ ผมก็อ่านข่าวของผมแบบเนี้ยผมก็ยืนหยัดของผมแบบเนี้ยแล้วผมรู้สึกว่าผมโกรธนะครับเวลาผม ผมยังคุยกับทีมงานเนชั่นอยู่เลยว่าผมอาจจะไม่อยากไปอ่านข่าวสักพักหนึ่งแต่ก็ก็คุยกันแล้วก็เขาก็ให้กำลังใจกันเพราะว่าผมควบคุม ความเป็นห่วงผมไม่ได้ อารมณ์ผมไม่ได้ผมเห็นข้อความแบบนี้ผมโกรธ โกรธแล้วมันขึ้นนะครับ นะมันเจ็บปวดอ่ะคนร้องไห้คนตายต่อหน้าต่อตามึงแม่ง มาพูดแซะพูดจาแบบฉลาดอยู่โอ้โหแม่งไม่มีความเป็น ห่วงเป็นใยว่าแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเลย นะ เขาหาเงินเข้าประเทศเนี่ยที่ชอบอ้างกันในประเทศกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับ พี่น้องกลุ่มนี้เขาหาเงินเข้าประเทศขนาดไหนแต่ละปีกระจายรายได้สู่ชุมชนขนาดไหน ดีกว่านักการเมืองตั้งหลายคนนะที่ไม่เคยควักเงินที่ไม่เคยเอาหาเงินงบประมาณดีแต่กู้นะเอาเงินภาษีของประชาชนมาใช้ดีกว่าพวกนี้ตั้งเยอะตั้งแยะ นี่คือความรู้สึกของผมยุคลวิเศษสังครับ หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ำหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ Easy Coffee ที่ผมแนะนำมาโดยตลอดนะครับปกติราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กล่องละ สามร้อยเก้าสิบ บาท ด้านในมี สิบ ซอง เดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับ หรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลย บอกว่าสนใจหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy New Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลนะครับ โดยเฉพาะ Normal ยุคลกับ Easy ยุคลเนี่ยนะครับ ทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่น ก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ กล่องละแค่เพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ จัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับ ที่เปิดจำหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับ หลายเดือนมาแล้ว ห้าร้อยเก้าสิบ ขายแค่เพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งชุดมี สิบ ซองนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับ ผมกินกาแฟมาตลอด แล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเอง ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ หก เจ็ด แปด เดือน ประมาณนี้นะฮะ ผมก็จำตัวเลขเน็ตๆไม่ได้ หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะ คุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็พยายามหาตัวช่วย ก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ บอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ Easy Coffee อ่า Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจังๆ ไม่ได้ขายประเดี๋ยวประดาว ไม่ได้กินประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะครับ กะว่าจะเป็นของยุคลออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุ สามสิบ กว่าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่วัย สี่สิบ นะครับ เอาแบบไหนเหมาะดี เขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะ คิดเยอะทำงานเยอะนอนก็ นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อย แล้วก็อยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมอยากจะควบคุม เพราะผมควบคุมอาหารด้วย ไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะ ก็เลยหนึ่งก่อนนะ กาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้า สองไม่มีน้ำตาลนะ ไม่มีแป้ง ไม่มีไขมัน แล้วเหมาะกับคนที่แพ้นมอีกต่างหาก แต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีม ชอบทานผสมรสผลไม้ คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติม เพราะอะไรครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไงว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักของผม และผมก็ทำให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา และผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับ ที่จะเดินหน้าไปสู่น้ำหนักที่น้อยกว่านี้ และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง Easy Coffee นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะ เป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมอง ใช้พละกำลังภายในสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตา บำรุงระบบประสาท บำรุงสมอง บำรุงระบบโลหิตนะครับ ครอบจักรวาลเลยทีเดียวสำหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทำงานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน บี ห้า แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ อันนี้ส่วนที่หนึ่งนะ คือหลังจากที่ ดูแลไม่ให้อ้วนละ ไม่ให้อ้วนละอ่ะเริ่มเติมวิตามินเข้าไป ทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสำหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝุ่นพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นำมาก่อนเลยถั่งเช่า โอ้อันนี้ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วเห็ดหลินจือเห็ดมายาบูชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรและก็ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะครับผมยุคลคนข่าวเนี่ยนะครับยุคลชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมนะผ่านอยงอยตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ Easy Coffee ปกตินะครับกล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบ แต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลยสามร้อยเก้าสิบ หนึ่งกล่องมีสิบซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือใน inbox กล่องข้อความเพจ Normal ยุคล Easy ยุคลหรือแม้กระทั่ง Easy New นะครับผมยุคลพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกินเกินเกินห้า หก เจ็ดเดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปลักษณ์นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคลเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับ ควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเองอันดับที่สองนะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่สามหาตัวช่วยแหละครับตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ Easy Coffee ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านี่แหละผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ก็เห็นพอสมควรชั่งน้ำหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันน่ะนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆนั่นแหละครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันมันทิ้งไป ทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยแหละครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก Easy Coffee แช่แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ Easy Coffee นะครับกาแฟที่ผมยุคลเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้ง Inbox ลิงก์ไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องหารายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอบพระคุณครับ